ศาสนาอิสลาม ศาสนาอิสลามเป็นศาสนาเอกเทวนิยมและศาสนาอับราฮัม บัญญัติไว้ในคัมภีร์อัลกุรอาน คัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาอิสลาม ซึ่งสาวกถือว่าเป็นพระวจนะคำต่อของพระเป็นเจ้าอัลลอฮ์ และสำหรับสาวกส่วนใหญ่ เป็นคำสอนและตัวอย่างเชิงบรรทัดฐาน เรียกว่า สุนัต และการประกอบหะดีษของมุฮัมมัด ประมาณ 570 ถึง 8 มิถุนายน 632 เป็นศาสดา นบี องค์สุดท้ายของพระเป็นเจ้า สาวกของศาสนาอิสลามเรียกว่ามุสลิม มุสลิมส่วนใหญ่เป็นนิกายซุนนี คิดเป็น 75% ถึง 90% ของมุสลิมทั้งหมด นิกายส่วนใหญ่ที่สุดอันดับสองคือชีอะห์ คิดเป็น 10 ถึง 20% ประเทศมุสลิมที่ใหญ่ที่สุดคือประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีชาวมุสลิมของโลก ตามมาด้วยปากีสถาน อินเดีย และบังกลาเทศ นอกจากนี้ยังพบชุมชนขนาดใหญ่ในจีน รัสเซีย และยุโรปบางส่วน ด้วยสาวก 1,500 ล้านคน หรือ 22% ของประชากรโลก อิสลามจึงเป็นศาสนาใหญ่ที่สุดอันดับสองและศาสนาหลักที่เติบโตเร็วที่สุดในโลกศาสนาหนึ่ง เป้าหมาย มุสลิมเชื่อว่าพระเจ้าเป็นหนึ่งและหาเปรียบไม่ได้ และจุดประสงค์ของการดำรงอยู่คือเพื่อรักและรับใช้พระเป็นเจ้า มุสลิมยังเชื่อว่าศาสนาอิสลามเป็นบรรพศรัทธาฉบับสมบูรณ์และสากลที่สุดซึ่งได้ประจักษ์มาหลายครั้งก่อนหน้านั้นผ่านศาสดา รวมถึงอาดัม โนอาห์ อับราฮัม โมเสส และพระเยซู พวกเขาจัดมั่นว่าสารและวิวรณ์ถูกแปลผิดหรือเปลี่ยนรูปแปลงบางส่วนตามกาล แต่มองว่าอัลกุรอานภาษาอาหรับเป็นทั้งวิวรณ์สุดท้ายและไม่เปลี่ยนแปลงของพระเจ้า มโนทัศน์และหลักศาสนามีเสาหลักทั้งห้าของอิสลาม ซึ่งเป็นมโนทัศน์พื้นฐานของการปฏิบัติตนตามนมัสการที่ต้องการปฏิบัติ และกฎหมายอิสลามที่ตามมาซึ่งควบคุมแทบทุกมุมของชีวิตและสังคม โดยกำหนดแนวทางหัวเรื่องหลากหลาย ตั้งแต่ธนาคารไปจนถึงสวัสดิการซึ่งครอบครัวและสิ่งแวดล้อม คำสอนของศาสนาอิสลามแบ่งไว้สามหมวดดังนี้ 1. หลักการศรัทธา 2. หลักจริยธรรม 3. หลักการปฏิบัติและหลักการศรัทธา ศาสนาวินัย นิติศาสตร์ และการพิพากษา 1. วาญิบ คือหลักการปฏิบัติภาคบังคับที่มุกัลลัฟมุสลิมผู้อยู่ในศาสนานิติภาวะทุกคนต้องปฏิบัติตาม ผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามจะต้องลงโทษทันที เช่นการปฏิบัติตามฐานบัญญัติของอิสลาม รุกต่างๆของการศึกษาวิทยาการอิสลาม การทำมาหากินเพื่อการเลี้ยงดูครอบครัวเป็นต้น 2. ฮารอม คือการปฏิบัติกฎห้ามที่มุกัลลัฟทุกคนจะต้องละเว้น ผู้ที่ไม่ละเว้นต้องถูกลงโทษทัณฑ์ 3. ฮาลาล คือกฎบัญญัติของอนุมัติให้มุกัลลัฟการกระทำ อันได้แก่การนึกคิดวาจาและการกระทำที่ศาสนาได้อนุมัติ เช่น การรับประทานอาหารเนื้อ ที่ได้รับการเชือดอย่างถูกต้อง การค้าขายโดยสุจริตวิธี การสมรสและสตรีตามกฎเกณฑ์ที่ได้ระบุไว้เป็นต้น มุสลิมเชื่อว่าการสร้างสรรค์ทุกสิ่งในเอกภาพถูกทำลาย ทำให้มีโดยพระโองการบริบูรณ์ของพระเป็นเจ้า จงเป็นแล้วมันก็เป็นขึ้นมา และความมุ่งหมายของการดำรงอยู่คือเพื่อบูชาพระผู้เป็นเจ้า มองว่าพระองค์เป็นพระเจ้าเฉพาะบุคคล ซึ่งทรงสนองเมื่อใดก็ตามที่บุคคลต้องการหรือเป็นทุกข์เรียกหาพระองค์ ไม่มีคนกลางเช่นนักบวชหรือเพื่อติดต่อพระเจ้า ซึ่งว่าเรานั้นใกล้ชิดเขายิ่งกว่าเส้นโลหิตชีวิตของเขาเสียอีก มีการกล่าวถึงธรรมชาติสวนกลับในหะดีษกุดซี และเราเป็น ที่ผู้รับใช้ของเราคิดคาดว่าเราเป็น อัลลอฮ์เป็นคำที่ไม่มีพหูพจน์หรือเพศที่มุสลิมและคริสต์ศาสนิกและยิวที่พูดถึงภาษาอาหรับิกอ้างถึงพระเจ้าเป็นส่วนใหญ่ อิลอฮ์อาหรับเป็นคำที่ใช้กับเทวดาหรือเทพเจ้าโดยรวม หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่ฟังกันมาจนจบ